พระเวท บุญพระเวทเกิดขึ้นอยู่บ้านนี่ล่ะวันที่สิบห้าสิบหกนะคะ แล้วก็ผู้ใดอ่าเนี่ยได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวจะไปปลูกปลูกใส่อ่างแล้วคุณเอิญปลูกใส่อ่างแล้ว ไม่ไม่มีรายได้อะไรอะเนาะก็พอได้ค่าขนมหลานก็จะเอาเนอะนะจะไปปลูกแล้วถ้าถ้ามันเป็นหมากเป็นผลแล้วก็จะเด็ดมาให้เพื่อนเอาไปขายให้เนาะได้เท่าไหร่ก็เอาไหมเช้าละยี่สิบสามสิบก็เอาตามนั่นแหละเพราะได้ค่าขนมหลานอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> เราไม่ได้คิดอย่างหลายดอกแบบว่า เพื่อนเขาเอาไปฝากเขาบอกว่าเอาไปฝากได้แต่ว่าถ้ามันได้เยอะอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาเอานะหักเอาแล้วก็บ่หักเอาดอกตามตามแต่แล้วหน่อยแล้วบ่เอาแล้ววะเอาค่าขายเนี่ยแล้วก็บ่เอาผู้ละยี่สิบผู้ละสิบบาทเนาะฝากกันไปสามเจ้าสี่เจ้าห้าห้าเราได้ก็ได้ค่าขนมหลานแล้วก็เอาสิไหมเขาก็บ่ได้คิดอย่างหลายดอกก็ได้เพิ่มกันนั่นแหละแต่ว่าควายมันกินนี่ก็เลยเสียดายนี่ว่าจะไปเอาน้ำใส่เต็มอ่างแล้วก็เอาขี้ดินใส่แหละปลูกในอ่างเลยเพราะว่ามันมีอ่างว่างอยู่บ้านอยู่อ่างใหญ่อยู่บ้านว่างเลยจะปลูกเอ่อผักกันจองเพื่อเพื่อให้ได้ผลประโยชน์เนาะเพื่อให้มันบ่เสียอ่างถิ่มนะอ่างอ่างบักใหญ่นึงนะอยู่บ้านนะอ่าแล้วทีนี้เราเราใช้แค่โอ่งพอเพราะว่าเราล้างถ้วยแค่โอ่งใบเดียวเราก็พออ่างนึงเราก็เลี้ยงปลาดุกเฮาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องนี่หอมเราผักไปปลูกอันนี้มันมันทำเงินนะพี่น้องเนี่ยผักกันจองนี่นาวินคุณอ่อนนี่มันเอาไปจีกินเวลาเขาปนจิ้มปนได้แล้วก็กินน้ำส้มตำเนี่ยแม่ค้าร้านส้มตำเนี่ยเขาจะเอาไปไว้สำหรับจิ้มกับส้มตำควบคู่กับผักบุ้งผักบุ้งหรือผักกันจองเนาะหรือถ้าเราอยากกินเราก็เอาไปป่นไปจีอะไรไปแจ่วได้เนาะจิ้มป่นจิ้มแจ่วได้เนี่ยยังหอมเสียดายมันนี่เบิ้งเบิ้งควายเหยียบเบิดเขาอุตส่าห์เกิดมาให้เรากินเนาะดูควายเหยียบเบิดพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งเหลือแต่ต่อมันเอาไปกินเบิดเลยเนี่ยมันมันเสียดายของอะแทนที่เราจะทำประโยชน์ทำเงินทำอะไรเนาะเราไปปลูกดีกว่าเพราะว่าเราปลูกผักเมื่อวานนี้ซื้อหอมมาร้อยหนึ่งแล้วก็หวังว่าหวังว่าจะเป็นเงินให้เราในอนาคตหรือไม่งั้นเราก็ได้กินแหละหอมมันไม่ขาดขาดตลาดหรอกหอมเฮาสามารถกินได้คั่นสมพักได้แล้วก็ตากเม็ดตากได้มันไปเป็นปีต่อไปได้เนาะลงทุนไปเพื่อสร้างรายได้ ผักกันจอง ในหอบนึงละเดี๋ยวเขาพามาดูทุ่งไร่ทุ่งนาด้วย เดี๋ยวไปเติมกำลังใจให้นะคะ คุณนาวิน หากสิได้หาเหรียญ กว่าๆข่อยนะอืม ข่อยก็ได้ยากคือเจ้าล่ะ <laughs> บัญชีมันปิดมันโอนมันโยนบ่ได้บัญชีมันปิดเนาะข่อยก็เลยบ่ให้จะโตนหมู่บ่อยากให้หมู่ของมาไล่ที่โตนหมู่เนาะมันเป็นบัญชีปิดมันเปิดบ่ได้ ช่องอีกนึงน่ะมันมันมัน ช่องรองอ่ะ มันหลงเมล มันหาเมลบ่ได้มันลงเมลบ่ได้มันมันโยนเพื่อนบ่ได้ มันมันไม่ขึ้นเมล เมลมันอ่าไม่ขึ้น แต่อีกช่องหนึ่งอ่ะ มันเป็นบัญชีลูกอย่างนี้เนาะมันก็เลยยาก มันเป็นบัญชีลูกเขาเป็นคนสร้างคนอะไรให้หมดเลย มันก็เลยเป็นบัญชีปิด แต่ถ้าเป็นที่ปิดมันก็จะยากแน่จังหน่อย ก็อาจจะเกิดที่ เอ่อ ประแจไหมลองถอดประแจให้หน่อยเด้อแต่แต่ถ้าว่าไม่ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่นะคุณออนเพราะว่าวันนั้นน่ะไปบอกพ่อสาธรว่า พ่อสาธรเปิดเปิดประแจให้หนูหน่อย พอเปิดประแจปุ๊บ บ้านดันนะเนาะบ้านสุดแต่ใจนะ มันอ่ามันเม้นประแจได้เออเม้น เม้นเอ่อคลิปช็อตได้ทันทีเลยนะนะ เพราะว่าพอพ่อพ่อสาธรปิด เปิดปิดประแจให้ปุ๊บเนาะ แล้วยาหอมไปลง ไปเม้นให้ลองดูนะเนาะเครื่องที่ว่ามันเม้นไม่ได้อะพอถอดประแจปุ๊บมันเม้นได้เลยไหม ก็เลยงงว่าเอ้า เออสรุปแล้วมันเกิดที่ประแจนั่นแหละคิดว่ามันเป็นที่ประแจนะคะ <coughs> ดูข้าวพี่น้องดู